มันเป็นบรรยากาศเหมือนในป่านะเอาตรงนะมันมีสะพงสะพานมันมีแบบน้ำเนิ้ม
อ่า ฮะ
ให้อาหารโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเดินเข้ามานิดนึง
อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบ หลากหลายอะนะครับก็เป็นพวกสัตว์ exotic โดยเฉพาะเลย
เฮ้ย หลากหลายมาก นี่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 อุ้ยอันนี้นี่ผมไม่เคยเห็นน่ะ
ครับ อันนี้กินนอนฮะ
ฮะกินนอนหมายถึงกินแล้วก็นอน
กินนอน อ่ะมันเป็นสกุลเดียวกันครับแต่อันนี้คืออ่า the Bassa
อุ้ยเห รอ
the Bassa monkey ฮะ the Bassa เนี่ยของอ่ามันจะอยู่ในโซนที่แบบว่าแอฟริกาครับ
อืมอืม
แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเป็นลิงที่มันมีสีสันที่แบบ
อืม
ที่หน้าตามันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก
อืม็
จะแบบ ดูแปลกและแตกต่างจากลิงบ้านเรา
โอ้ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนมีหน้ากากนะ
ครับ ฮะแล้วมันมีเด็กน้อยด้วยนะเนี่ย
มันมีเด็กน้อยนี่ไง
อ่าเพิ่งเพิ่งเด็กนี้ก็เพิ่งไม่กี่ไม่กี่เดือนเองฮะ
นี่ไงเด็กเด็กน้อย เฮ้ยสวยนะ
ฮะ
อุ้ยเขี้ยวใหญ่ทีเดียว
<laughs> มันห่วงลูกมัน
มันดุไหมมันมันมันห่วงแอมันมันนี่นี่มันอ้าปาก
มันห่วงลูกมันครับตอนนี้
มันยังมีความแบบสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์ป่าอยู่นะฮะ
แอ นี่เขี้ยวแหลมเชียวโอ้ยน้องลิงน้องลิงเอ้ย
ใช่ครับ มันยังห่วงลูกมันอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ทำอะไรจ้า
<laughs> ผมเขาห่วงลูกเขา
นี่เขาห่วงนะเขาก็เหมือนเหมือนคนนั่นแหละคนก็ห่วงลูกนะ
ใช่ ใช่ครับกลัวว่าเราไปยุ่งกับเขาแต่ตอนเด็กๆก็ยังไม่มีสีสันอะไรมากมายแต่โตขึ้นก็จะมีสี
เฮ้ยนี่นี่นี่เนี่ยอ่า ใช่พอโตปั๊บก็จะมีหน้าผากมีเหมือนหน้ากากเลย
ใช่ครับก้นก็จะขาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอันไหนที่เป็นอย่างนั้นเขาก็จะมีกรงไว้นิดนึง
ใช่ทีนี้เราก็จะ
อ่านี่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 ดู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 
พื้นที่ต่อตัวจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง
น่ารัก อ่า
เนี่ยเรากรงนี้เราเลี้ยงแค่สามตัวเอง
นี่คืออะไร
อันนี้คือ
อามาเด
เฮ้ย
เอ่อไม่ไม่อันนี้คือลูก
โล
ตัว
มะพร้าวฮะ
ไม่ใช่
อยู่ข้างใน
ตัวตัวนิ่มป่ะเกี่ยวไหม
ใช่ครับสกุลเดียวกันแต่ว่ากินมดเหมือนกันกินแมลงเหมือนกันแล้ว
ผมมองตรงเมื่อกี้ผมมองไปเหมือนก้อนหิน
ฮะใช่ครับ
นี่คือเขานอนอยู่ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันขยับแล้วมันขยับแล้ว
มันมีเปลือก ที่เป็นผิวหนังมัน
ขยับแล้วขยับแล้วใช่ใช่ใช่
มันขยับแล้วมันขยับแล้ว
ฮะ
มันขยับแล้วมันขยับแล้ว
ก็กินแมลงปลวกหนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็คือ ชะมดไหม
ไม่ใช่ครับมันมันก็คล้ายๆตัวนิ่มบ้านเราครับคล้ายๆก็
อื
แต่อันนี้มี
ม
กินแมลงเป็นหลัก
ถิ่นกำเนิดอยู่ใน อเมริกาใช่ไหมฮะ
ใช่อเมริกาใช่ครับ
เออเออเออ
อันนี้อันนี้เป็นหนูไม่มีขนฮะ
หนู <laughs> มัน exotic จริงๆไม่ค่อยเห็นนะ
ฮะไม่ค่อยได้เห็น
ผมตอนแรกมันมันเหมือนพวกไอ้ไอ้แมวสฟิงค์อะ
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่มันทำมาเพื่อแมวสฟิงค์เพื่อที่
มันไร้ขน
เอ้า
จะได้เจอกัน
เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้มันใช่ที่เขาเรียกกันว่าหนูแดงหนูแดงป่ะพี่
แมวกับหนู หนูแดงใช่
หนูหนู
ไม่ใช่หนูแดง
หนูหนูแดงคือมันตัวเล็กๆไง
เอ
อ๋อ
เออลูกหนูอะไรอย่างเงี้ย
อ เอ้ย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 อ้น
ฮะ
อ้นสี
ใช่ แบมบูแรดอ้นฮะอ้น
หืม
อ้นน้องอ้น
อ้น
อันนี้รู้สึกจะเป็นอ้นกลางนะ
ฮะถ้าอ้นใหญ่ๆจริง
ทำไม
แล้วมันก็จะมีอ้นเล็กที่เล็กกว่านี้บ้านผมเป็นเลี้ยงอ้นเล็ก
ๆใช่ อ่าอ้นเล็กก็คือตัวนิดเดียวเอง
อ่าตัวเล็กแค่นี้ใช่
เฮ้ยแต่มันหลากหลายจริงๆนะ
หลากหลายหลากหลายหลากหลายฮะ
ฮะ
โอ้โหแล้ว
นี่นี่อ้นอ้น
หนูอ้นหนูอะไรมาเต็มเลยอ่ะ
มีสุนัขจิ้งจอกด้วยนะ
เฮ้ย
อ่า
สุนัขจิ้งจอก
ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้ก็มาไม่นานนะฮะมาไม่นาน
เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นจิ้งจอกขนาดเล็กเลยครับ
เลยมาเลยอ่า นี่เลี้ยงเลย เฮ้ยมันหูมันจะยาวๆอะนะ
ฮะหูมันยาวๆพวกนี้มันกินแมลงครับพี่หอย
จิ๋วมาก
มันนี่กรงเขาสามารถเขาเขาเขามั่นใจเลยใช่ไหมว่ามันไม่กระโดดหรอก
ไม่ออกไม่ออกครับ
เขาคำนวณมาแล้วแต่เขาพยายามสร้างให้มันเหมือนเหมือนเหมือนบ้านเขาจริงๆอ่า
ใช่ครับ ให้เราเห็นได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องอยู่ในกรง
เออ
ฮะ
ดีดีดีเพราะบางบางบางตัวนี้เราก็อยากเห็นมันพอมันกรงหมดแล้วมันมันเบื่อ
ใกล้ชิด
ครับ
ได้ได้เห็นแบบว่าอย่างนี้ได้เอ้ยน่ารัก
ฮะอย่างเงี้ยเด็กๆจะชอบ
หูยาวมากเลยอ่ะ
ครับผม ฮะพวกนี้มัน
มันคือ
มันมีหูใหญ่ๆเนี่ยไว้ฟังเสียงครับ
ฮัลโหล
แม้กระทั่งแมลงตัวเล็กๆ กำลังกรีดปีกอยู่มันก็ได้ยิน
เหรอ
ครับมัน
อันนี้คือมันกินแมลงเหรอ
กินแมลงครับ
อืม
อันนี้คืออีกัวน่าครับ
อืม
แล้วก็เราจะเห็นนะครับว่าโซนที่ที่นี่เนี่ยเขาเขา
พี่เดินเข้าไปหน่อยได้ไหมอ่า อ่าโอเค
จัดตั้งให้เนี่ยครับ คือมันจะมีส่วนที่คลุมฝนได้
อืม อ่า
แล้วก็มีส่วนที่แดดแสงแดดนะครับส่องมาถึง
สอดผ่าน
แต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากเกินไป เพราะนี่คืออีกัวอีกัวน่าต้นไม้
อ่า
ถูกไหมฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้รับ
อ่าอ่าอ่า
แสง ยู วี เอ ยูวี
อืม
บี
อืม
จากธรรมชาติโดยตรงโดยที่ไม่ได้โดนฝน
อืม
ไม่ได้
อืม
อ่า
เสี่ยงกับความเจ็บป่วย
อืม
นะฮะ
เนี่ยดูดิบรรยากาศเขาคุมโทนมากนะฮะ
ฮะ
วอลเปเปอร์ยังเป็นต้นไม้เลย
ฮะ
<laughs> เจออันแรกก็คือน้องเฮียเลยใช่ไหมครับผมมันมัน
<laughs> มัน มันคือเฮียนี่แหละครับแต่ว่าเป็นเฮียพันธุ์ต่างประเทศครับพี่อ๋อย
เออ ไม่ต้องมองผม
อืม
เวลาพูดเฮีย
<laughs>
แล้วยังไงฮะเต้ตัวนี้คือ
อ่ะ
อย่างนี้ฮะ อันนี้คือ Black Throat Monitor นะครับผม
อืม
ฮะ
ถือว่าเป็นตระกูลเหี้ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหม
เรียกว่าใหญ่
อัน
ที่สุดเลยก็ว่าอันดับอันดับต้นๆเลยอันดับ
อันดับต้นๆอันดับต้น
ใหญ่ได้ถึงเท่าไหร่ใหญ่ได้ถึงเท่าไหร่
หนึ่งเลยก็ได้ครับผม เคยมีในบ้านเรานะครับที่ใหญ่จริงๆอ่ะที่ผมเคยเจอตัวเป็นๆก็คือสี่สิบห้ากิโลกรัม
ๆครับ สี่สิบห้ากิโลเลยเหรอพี่
ใช่ใหญ่มากใหญ่เท่า body มันยาวเท่าตัวเราเลยแหละ
ใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
แล้ว
เออทำไมแล้วมันต่างจากเฮียของไทยยังไงนะฮะ
คือคือ black toad เนี่ยเป็นถ้าเป็นเฮียบ้านเราเนี่ยที่เราเรียกว่าอ่า water monitor ใช่ไหม
Water
อืมอืม
ครับอันนั้นมันจะชอบอยู่ในน้ำแต่พวกเนี้ยปีนป่ายเก่ง
ครับ
อืม
นะครับจริงไม่ไม่ใช่เฮียบ้านเราปีนป่ายไม่เก่งนะครับ
อืม
ครับ
เฮียบ้านเรานี่ปีนต้นไม้ก็เป็น
ครับ
อืม
นะครับปีนผาก็ได้
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าอันเนี้ยลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยก็คือตัวมันจะหนาใหญ่เป็นพิเศษแล้ว
อ
ครับ
ก็
ืม
หากินส่วนใหญ่จะอยู่ที่พื้นเป็นหลักนะครับจะว่ายน้ำไม่เก่งเหมือนเฮียบ้านเรา
ครับ ครับครับ ครับ
เออ
แล้วก็สังเกตนะครับที่นี่เนี่ยเขาจะจัด ความเป็นสัตว์เลื้อยคลานได้เหมาะสมมาก ก็คือว่า
ใช่
ยังไง
มีแสงแดด
อืม
คือแดดตรงๆเลยเนี่ยส่องลงมาถึง แต่ก็ยังปลอดภัยอยู่
อ่า
คือไม่ได้
ใช่เพราะว่ามันก็จะมีบาง part ที่ร่
อ่า
อ่า
มเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่
แสงธรรมชาติ
จะไม่ได้
า
จริง
โดนแดดตลอด
ไม่ได้แบบร้อนจ้าเขาก็ต้องพักบ้าง
ลงได้ นะฮะ ใช่ใช่
แต่จริงๆพวกนี้เป็นแสงแดดเป็นสิ่งที่เขาต้องการที่สุดเลยครับพี่หอยเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าไม่ได้แดดเนี่ยสิ่งที่จะเจอเลย
อืม
ครับ
ก็คือโรคโรคกระดูกอ่อนด้วย
ฝน
อ่
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ได้ ยูวี
า
เอ และ ยูวี
ยู วีบี
บี
ครับครับ
นะครับ ยู วี บี เป็นตัวสำคัญที่สุด
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยเขาสังเคราะห์วิตามินดีไม่ได้เขาก็จะขาดแคลเซียม
อืม อืม
ครับ
เพราะว่าวิตามินดีเป็นเป็นเป็นแหล่งที่จะทำให้การดูดซึมของแคลเซียมในร่างกายอ่ะทำได้ดี
อ่า
อ
ครับ
นะครับ
ืมครับ
โอ้โห
ก็จะไม่ขาดแคลเซียม
อันนี้จะเป็นแบบสีสันเลยอ่ะ
ตัวนี้จริงๆอ่ะอันนี้ผมเรักษามาโดยตรงเลย
ครับผม
อ่าอ่า
นะครับ ตัวนี้เป็น Crocodile Monitor ซึ่ง
อื
อ่า
ไอ้ Crocodile Monitor เนี่ยชื่อมันไม่ได้อยู่ดีมันมันจะได้มาแบบ
ม
เออ
คือฟันมันเนี่ยมีลักษณะพิเศษ
ครับผม
เออ
นะครับ แหลมคมมาก
เออ
นะครับ แล้วก็ฟันแต่ที่หลาย ๆ ชนิดนะครับ ฟันมันหลุดไปแล้วเนี่ยสามารถขึ้นได้ใหม่ตลอดชีวิต
โอ
อีกัวน่าก็เช่นเดียวกัน
้
ครับ
นะครับแล้วก็แต่แต่ฟันมันมีคุณลักษณะพิเศษไม่เหมือนฟันเลื่อยนะครับ
อืม เออ
ฮะ
ฟันมันเหมือนแบบเป็นเขี้ยวยาวๆขึ้นมาเลยตลอดความยาวของกรามเลย
ครับ แต่ตัวนี้ดูสีสีเขาจะสวยนะ
ใช่ครับเขาก็จะสลับดำเหลือง
อ
อื
ครับผมื
ม
ม
ครับต่อฮะ
ฮะ ฮะ
<laughs> โอ้ต่อเนื่อง
มาฮะ
อันนี้
ท่านี่เป็นท่าท่าประจำของเขาเหรอฮะหรือยังไง
ท่ามาตรฐานฮะ
ฮะ
อ๋อเหรอคือเขาพาดตัวปล่อยขา
ท่ามาตรฐาน อ่า
สบายฮะเห็นไหมฮะ
อ๋อ
อาบแดดอาบแดด
สิ่งสิ่งที่สิ่งที่มีก็คือหลอดเห็นไหมฮะ
อ๋อ
เห็นหลอดนี้ไหมฮะ
เอาไว้ดูดน้ำครับ
หลอดหลอดไฟเหรอ ไม่ใช่มันเป็นหลอดไฟ
อ๋อ
นะฮะ
เออถ้าอยู่ใกล้ผมก็เป็นหอยหลอดอะไรอย่างเงี้ย
อัน หลอดหลอดแบบนี้ก็คือเป็นหลอดที่ให้ ยู วี บี
และ ยู
อ่า
และ ยูวี
วี เอ ด้วยอ่าเป็นหลอดรวม
เอ และให้ความร้อนด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ทำไมฮะทำไมต้องให้เขา
เพราะว่าเนี่ยสังเกตไหม มันจะไม่มันจะไม่แดดเหมือนเหมือนเหมือนตู้อื่น
อืมอันนี้จะ
ครับ
เพราะว่าอาจจะด้วยเป็นด้วยเป็นโซนที่แบบอาจจะมีการบังแดดเยอะหน่อย
ล่มหน่อย อ่า
ครับ
อ่า
จากสิ่งก่อสร้างอะไรทั้งหลายนะครับเขาก็เลยเพิ่มหลอดขึ้นมา
ใช่ครับ
อ่
ใช่ครับ
เพื่อให้ไม่ขาด
า
ยูอ่าใช่ครับใช่ครับ
แสง ยู วีบี เป็นหลัก
อืม
จะได้ไม่เป็นโรคกระดูกอ่อนครับ
ใช่ครับผมพวกนี้กินพืชเป็นอาหาร
ฮะ ใช่ครับแต่ตอน
เออ
แต่ก็กินแมลงได้เล็กๆนะ
ตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะมันจะเป็น carnivore
อ่า
อ่า
มันจะกินแมลงกินหนอนกินอะไรที่มันขุดคุ้ยได้
อ่
ครับ
แต่พอมันโตแล้วมันก็จะเป็นสัตว์กินพืช
า
อ่
ครับ
เป็นหลักเลย
า
อย่างนี้ยครับ
นะฮะนี่เขากินมังสวิรัติด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ฮะสลัด
ไอ้ที่วางนี่ อันนี้เป็นเป็นผักจากวินฟาร์ม
สลัด
วินไป
ด้วยผักจากวินฟาร์มด้วย
ใช่
ว่าแล้วต้องเล่น
ต้องนิดนึง
อีกัวน่าแรดฮะเพราะเขามีหน่อ
เฮ้ย close up เข้าไปที่หน่อเขานะ
อ่า
ตรงตรงที่หัวเขาอะ
เหมือนเหมือน
นี่นี่นี่
อ่า
เนี่ยอยู่ตรงจมูกอะครับ
นี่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 
ก็จะเป็นนอของมัน
เออ
นี่นี่
เออ
มันก็มีแบบมันก็มีแบบตัวที่มีหนึ่งนอมีสองนอมีสามนออย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็จริงๆพวกนี้เป็น rock iguana
อ่า
ตะกี้เราเจอกันเนี่ยครับมันเป็น
อืม
tree iguana เป็นอีกัวน่าต้นไม้แต่ว่าตระกูล
อ่า จ้า
rock iguana เนี่ยครับเขาก็จะเป็นอีกัวน่าที่อยู่เรียบเรียบดินแต่
อยู่ตามพื้น
ครับ
อ่าแต่ก็อาหารการกินก็เหมือนกันฮะใช่
อ่ะ
ผมบอกเลยอะดึกดึกดูดีๆนะ
ฮะ
ให้หนีเที่ยว
เฮ้ย
แรด
จริงเหรอ
นี่ดูดิเขาอันนี้ทำไมแดดเต็มเต็มเลยอ่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยดีครับพี่หอยก็ชอบ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ฮะ
อุ้ยมันมันมีหลากหลายโซนอ่ะมัน
ใช่
ใช่ครับ
มีแบบได้ได้ดูแบบตื่นตาตื่นใจจริงๆเอ้ยเจ๋ง
ใช่ใช่
จริงๆมันก็จะมีนี่ด้วยนะ
เจ๋ง
มีอันนี้ฮะ อันนี้เป็นอ่า banana ครับเขาเรียกว่า banana
อืม
เป็นตระกูลของเอ่อ เป็นตระกูลเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ไอ
กิ้งก่าหางหนามอ่ะ
ตัวกิ้งก่าหางหนามอะครับผม
ใช่ครับ
อืม
อ่าแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยตัวเขาจะเป็นสีเขียวฮะ
อ่า
อ่า
ตัวเขียวเลยนะเขียวแบบเขียวใช่เขียวใบไม้เลยตัวข้างบนเนี่ยฮะไม่ใช่อีกัวน่านะครับ
ไอตัวนี้เนี่ยข้างบนใช่ไหม อ่า อ่า
อ่าแล้วก็พอโตขึ้นมาก็จะมีสีเหมือนกล้วยก็คืออมเหลืองเหลืองดำดำ
อื ม ครับ
นะครับผม
อ่า อ่าคราวนี้แหละโซนเต้ๆเลยครับอันนี้
เออ
โอ้โหมาฮะตรงนี้นะครับอันนี้เป็นงู งูเล็กนะฮะเป็นงู milk snake นะครับผม
อ่ามิกมิล
อุ้ยสวยจัง
นี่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 เป็นงูนมงูนม
มิล
งูนม
งูที่เขาบอกว่า milk snake นี่คืองูมันมีนมใช่ไหมพี่
ไม่ใช่มันชอบไปอยู่ในโรงที่เราเขาเลี้ยงวัว
อ๋
อ๋อ
นม จริงๆก็ไปกินหนูนั่นแหละ
อ
กินหนูกินหนู
ใช่ไหม
ครับผม
อ่า
เฮ้ย
นี่ฮะ
เนี่ยอะไรฮะ
งู สีขาว
เฮ้ย
อย่างนี้เขาเรียกว่าไฮโปหรือเปล่า
อ่า rat snake อันนี้คือ rat snake ครับ
มันคืออะไรฮะคุณ หมอ
rat snake จะเรียกว่าไงเดีย
ก็ก็ก็
งูเหลือมเหรอ
งูหนู
งู
งูหนู
ประมาณนั้นน่ะ
เหรอมัน
งูหนูไม่ใช่งูเขา
งูหนูไม่ใช่งูเขาด้วย
แต่มันก็เป็นสกุลที่แบบ กินหนูเป็นหลักด้วย
อ่
อ่
อะครับก็
า
า
ฮะ
มันขาวอย่างนี้ทุกตัวเลยไหมครับพี่
มัน
ไม่ครับอันนี้มันเป็น
หมอ
morph ของมันมันเป็นสีของมันที่เขาทำขึ้นมาให้เป็นสี
ครับ
ม็อบที่ไว้ถูพื้นนะนะ
ขาว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ morph คือ morph
ขยันจริงๆขยันมากบอกเลย
เหนื่อยเหมือนกันต้องขยายความ morph นี่ก็คือ
อ่า
มันเรียกว่า morphology ดีกว่า
ครับ
มัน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 มาจากคำว่า morphology แต่เราเรียกข้างข้างหน้าอย่างเดียว
อืม
M O R
มอฟ
อื
อ่า
พี เอชอ
ม
P H morph
่า
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ คล้ายกับ Rhino Iguana เป็นประเภทอีกัวน่านะครับเป็น rock iguana เหมือนกันมาจากหมู่เกาะเคแมนนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า
อืม อืม อืม
blue caiman เพราะว่าตัวแท้ๆบนเกาะเคแมนเนี่ยสีสันเขาจะเป็นแบบสีฟ้า turquoise แบบสวยงามมากครับ
อืม
อืม
ผมเคยเห็นตัวแท้มาแล้วนะในสวนสัตว์บรอนซ์ซูที่นิวยอร์ก
นี่ อ่า อืมอืม
โอ้ตัวนั้นแบบใหญ่มากครับแล้วก็เป็นไฮไลท์ของสวนสัตว์เขาเลย
นี่
นะครับ
คุณหมอพี่เต้
ครับ
ไอ้ที่ลอกๆนี่เขากำลังขะมันมันกำลังเหมือนงูไหม
ลอกคราบ
เป็นคราบครับ
เป็นคราบครับผม
อ่า
แต่เขาจะไม่ลอกคราบเหมือนงูนะพี่หอยเพราะว่าอันนี้มันก็คือก็จะลอกไปเป็นชั้นๆของมันไปเรื่อยๆครับไม่
อ่า
อ่า
อืม
ได้ลอกทั้ง
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าใช่
ตัว
อ่าอ่าอ่า
อ่า ฮะ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
อันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะตัว
อันนี้เอ้ยมันเหมือนตัวตะกี้หรือเปล่าพี่เหมือนกันไหม
เออ
มันเป็นสกุลเดียวเป็นมอนิเตอร์ขนาดเล็กฮะ
อ่าเ
อืม
อ่า
ป็น peach toad monitor นะครับผม
ใช
ค่
ที่
ครับ
รับ
เขาบอกว่า peach toad ก็คือว่าสี คางของมันเนี่ยครับเป็นสีลูกพีชนะ
อ่า
อ่
ครับ
อ่
า
ตะกี้เนี่ยเขาเรียกว่า
า
black toad คือคางดำ
สีดำ
อ่า
อ่าเอ้ยแต่อย่างคุณหมอนี่ถือว่าเป็น black toad ชนิดหนึ่งได้หรือเปล่า
อันนี้มันขาวดำแล้ว
อ๋อนี่ขาวดำ
เข้า
ตอนนี้กำลังขาวขาวแล้ว
เข้า
อ๋อ
ด้วย
เออคุย
ขาวขาวดำดำ
คุยอะไรกันอ่ะ
<laughs>
เนี่ยป่าเทเทพา
อันนี้เทพาแต่ว่าไม่ใช่เทพาธรรมดาเทพาสั้น
ไม่ไม่ใช่เทพารักษ์
อืม
ไม่ใช่เทพารักษ์ฮะ
เทพาสั้นอ่าเราลองก่อนนะฮะตอนนี้อ่ะทีละเปราะไปอ่ะคุณอ่ะคุณอุ้ย
อืม